สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายตุ้มกำลัง <laughs> กำลังอาบน้ำอยู่พี่น้องแม่บ้านก็ทำความสะอาดหลังบ้านเนาะมีอะไรแบบให้ดูนะคะ พี่น้องเนาะก็เลยแบบฟ้าวออกจากห้องน้ำนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ มานะคะ พี่น้องไปดูว่ายายตุ้มจะพาไปดูอะไรนะคะ ออกมาจากห้องน้ำอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ พี่น้องมามามาจะพาไปดู นี่พี่น้องเอ้ยหลังบ้านปลูกหวายไว้ บาดนี้มันลามมาเด้บาดนี้นี่ ลามมาเข้าฮอดเฮือนโบ้ยบ่มีทางไปอู้อู้นี่ไงตัวมัน ตัวมันอยู่นี่ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมว้าวนี่ โอ้บินหลายตัวเลย เอาเสี่ยงเหมือนกันนะนี่ เสี่ยงที่มันจะบินมาจึ๊บเราไหมนี่
บ่เป็นหยังดอก
โอ้ยเคยเห็นอยู่แค่ตัวสองตัวเมื่อก่อน
อันนี้แม่มันหัง
เมื่อก่อนก็ไม่ได้สังเกตก็นึกว่ามันมา
เออ
มันมาหากินธรรมดาเนาะ อันนี้ต้นขนุนนะพี่น้อง นี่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 
นี่ยายก็อยู่นี่เมื่อกี้
ต้นขนุนแล้วก็พอมาปลูกหวายซะมันหวายหุ้มมันบัดนี้
พอมันสิออกหันยายฟันต้นขนุนหันเมื่อกี้นะ
เออ เพราะว่าให้ให้ให้แม่บ้านเพิ่นถางเนาะมันหกพี่น้องมัน
ไม่หันดิ
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหวายเนาะมันมันลามเข้าฮอดในเฮือนเนาะลามอ้อมกกขนุนแล้วต้นขนุนฮอดละสิตายพุ่นนะต้นขนุนนะพุ่นนะมีแต่หวายเด้อพี่น้องพุ่นนะ
ไม่หันเลย
บาดนี้ก็เลยถางถางไปถางมาถางมาถางไปเห็นเอียงเนาะบัดนี้เฮ็ดได้ใดฮึสิเห็น
ไม่หันเห็นบ่
โอ้พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆนี่ปอหางสำกะตาอืมเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เห็นบ่แม่มันกำลังบิน
นี่ไงโอ้หางใหญ่เลยค่ะแหวกอันนี้ให้แน่ เดี๋ยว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 
ไม่ใช่
นี่นะนี่กิ่งตัวนี้นี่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 
ไม่ใช่
นี่นะนี่นี่นี่ตัวนี้นี่นั่นน่ะสองสามกิ่งอะนะ
เราไปแวกไก่
เอาเออตัดอันนี้ออกก่อนอืมมันจะได้เห็นชัดๆ
โอ้ย
ตัวนั้นได้ไหมตัวนั้น
โอ้ยแม่นบ่คุณหมอ
<laughs> มันจะได้เห็นชัดๆ
ไก่ก็หาบ่ไก่แท้
เดี๋ยวนะ นี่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 กิ่งนี่กิ่งนี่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 มันจะได้เห็นชัดๆเอาใจก็อยากตัดออกกิ่งตัวนี้ให้ออกให้ดูด้วยพี่น้องนี่นี่กิ่งตัวนี้
ถ้า
ใจก็อยากตัดอยู่แต่ว่ามัน
กลางคืน มันจะบ่เห็นหุ่ง
เพิ่นผัดบินพะแวบพะแวบอยู่เห็นบ่พี่น้อง <laughs>
เดี๋ยวตอนแรกให้ตาเรา
เพิ่นก็ห่วงหางของโอ้ยใหญ่เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
ตัด ย้ายเลย
โอ้โอต่อเสือพี่น้อง ป๊าบ่ได้ฮู้เลยได้นี่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดรัง
นี่ทายทำนี่ก็ได้นี่ กองนี่ก็ได้นี่
ไม่ได้รู้ได้นี่ว่าเพิ่นมาทำรังอยู่ตรงนี้น่ะ นานแค่ไหนถึงจะใหญ่ขนาดนี้พี่น้อง
โอ้หลายเดือนแล้วเด้
โอ้ อืม ดูดูเขาหวงรังเขาแพบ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 บินอยู่นะน้องเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆอีกก่อน นี่กอหวายอยู่หลังเฮือนพอดีเลย พี่น้องเอ้ย
สำคัญก็เห็นสัตว์แล้วล่ะหันก็ดิ
ก็เห็นเทื่อละโตเนาะเพิ่นออกมาก็นึกว่าอันทั่วไปเนาะก็นึกว่าต่อทั่วไปที่เพิ่นที่เพิ่นหากินน่ะนะ นี่ เออซ้ำนี่ชัดบ่หังส่ำกะตานี่พี่น้อง
ไงเลย
บื้ยนี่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 กอหวายเหรอเนาะเบิ่งนี่นี่
ว่า ว่าเขาก็ด่า
กอหวายนี่พี่น้องนี่ นี่ปลูกตะกี้มันก็น้อยๆนึงแล้วอยู่มันลามมาลามมาพุ่นน่ะ เข้าฮอดในเฮือนพู้นบัดนี้บ่มีหม้องไปก็เลย ให้แม่บ้านเพิ่นตัดแล้ว ตัดไปตัดมาแล้วเอ้าคือบินมาหลายโตแท้เพิ่นว่า มาแต่ไสเพิ่นว่า มาแต่นี้นี่แหล้ว มาแต่นี้นี่แหล้วนี่อืม
มันบน หุ่มใส่นะ
อืม พี่น้อง
ตัดต้นมังมีหันพอดีนี่
เบิ่งเพิ่นบิน เบิ่งเพิ่นบินแม่เพิ่นนี่ นี่แป๊บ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 นั่น นั่น โอ้ย อืม ต่อเสือเด้อพี่น้องเด้อต่อเสือ เอาไงบัดนี้เฮาก็เฮ็ดแต่ทางนอกนี่ยาย ทางนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรมัน ให้มันอยู่ในนั้นแหละ โอ้ ถ้าผู้อื่นเห็นนี่อยากเจอได้นี่
โอ้โหให้กันเห็นอยู่แล้ว
หวานหมูเขาเลยได้นี่ พี่น้องเอ้ยนี่
เอาแล้ว
โอ้หางบางใหญ่นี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 ่
ออกพรรษานี่
ต้นขนุนนี่นี่พี่น้องเอาหวายมันขึ้นหุ่มบื้ยเบิ่งอีกก่อนเบิ่งอีกก่อนบ่ไปไสเลยตัวนี้เฝ้าแพบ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 อยู่ปีกเพิ่นน่ะ
กลางคืนให้ตา
ใกล้หลายก็บ่อยากชัด
กลางคืนให้ตาทางทาง
กลางคืนมันจะไม่ออกมาใช่ไหม
มันออกอยู่แต่มันบ่เห็น
ตัวโตโอ้ยต่อสิตอด ปะไว้หั่นแหละ ให้มันอยู่หั่นแหละ นี่เราก็เลือกเนาะเราก็เลือกดีๆนี่บ่มีไผเห็นอีหลี
อืม
นี่ล้อมๆ เฮือนอยู่ในป่าพี่น้อง อันนี้ก็หวายเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เด้อขึ้นกกขนุนพุขึ้นหลังคาพุโอ้ยหวายหกเอา ทางบ่วาดบ่ไหว อืมพุ่นน่ะ พี่น้องเพิ่นก็
โอเค
น่ะ
หวาย
เพิ่นก็มาอยู่คักเนาะลี้อยู่ อืม ระวังนะคะ ทำให้หล่อนตกใจเดี๋ยวหล่อนออกมาเยี่ยมอีกนะคะ <laughs> ผู้สิขึ้นว่าหลังคาล่ะหวายโอ้ย จักแม่นพี่น้องเออผู้ใดมีตลาดซื้อหวายก็บอกมาให้ยายตุ้มเนี่ยเด้อ สิขายหมดสวนนี่ให้เขาเจ้ามาตัดเอารถหวายเอาไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นะพี่น้องเออหลายหลายเด้ออยู่นี่เด้อ ไผฮู้ก็บอกซอยเนี่ยเด้อ นี่ เอาตัดแต่ซุ่มที่มันเข้าเฮือนนี่ก็พอดอก มื้อนี้ค่ะ <laughs> เออเอาระวังระวัง ให้เบิ่งอีกทางพี่น้องเด้อเด้อ แต่บ่ชัดซ้ำทางนั้น บ่ค่อยชัด
อืมหันเนาะ
บ่ค่อยชัดทางนี้ ผู้ทางพูนสิชัด บ่บ่ค่อยเห็นเลย โอ้เบิ่งแบบนี้เห็นนี่
ปองเออไปปอง
นี่ป้องนี่เห็นนี่นี่ถ้าเบิ่งอีกทางนี้ ฮะดีค่ะ แม่มันบินแวบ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 อยู่เห็นอยู่ค่ะ เห็นอยู่ นี่ ฮะดีเห็นอยู่เห็นต่อเห็นโอ้ย สิ้นหลุด <laughs> ฮะดีค่ะพี่น้อง อันนี้เบิ่งอีกอีกด้านนึงอันนี้เบิ่งถ่ายจากในเฮือนออกมานะคะพี่น้อง นี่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 ห่างเพิ่นนี่นี่โอ้ ทางนี้สิชัดกว่าค่ะพี่น้องนี่ ทางนี้จะชัดกว่า ต่อเสือค่ะพี่น้องโอ้อยู่หลังบ้านเลยนะคะ เอา คลิปนี้ก็ให้เบิ่งสดๆเลยนะคะพี่น้อง <laughs> ออกจากห้องน้ำเบิ่งต่อเสือนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายค่ะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ สุขภาพดีแข็งแรงทุกๆผู้ทุกคนเด้ออย่าเจ็บอย่าจนค่ะยายตุ้ม ชาแนลค่ะสวัสดีค่ะ